จะตุนอะไรดี จะตุนเท่าไหร่ดี นี่เป็นคำถามโลกแตกมากค่ะสำหรับคนที่กำลังเครียดกับสถานการณ์ของภาวะโรคระบาดโควิด-19 ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งยอดผู้ติดเชื้อนะคะ ก็ยังเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน ดังนั้นวันนี้แอดจะมาขอแนะนำว่าหนึ่งในรายการอาหารที่ควรมีติดบ้านเอาไว้ไม่ให้ขาดเลยนะคะ ก็คือไข่ไก่นั่นเองค่ะ เนื่องจากไข่ไก่นั้นเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี แถมมีราคาถูก แล้วทุกคนในบ้านก็ชื่นชอบ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมจดรายการไข่ไก่ลงไปในของที่จะซื้อมาตุนเอาไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ต้องตุนเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนี้เป็นวิธีการเก็บรักษาไข่ไก่ ถ้าเก็บแบบนี้นะคะ รับรองเลยว่าจะอยู่ได้นานถึง 6 เดือนเลยทีเดียวค่ะ ข้อแรกค่ะ เวลาซื้อไข่มาแล้วนะคะ ห้ามล้างไข่โดยเด็ดขาดค่ะ เนื่องจากว่าบนผิวของไข่ไก่ค่ะ จะมีนวลเคลือบอยู่ ซึ่งถ้าเราล้างออกไปนะคะ จะทำให้เปลือกไข่นั้นมีรูพรุนโดยรอบค่ะ ทำให้อากาศ เชื้อโรค แบคทีเรีย รวมไปถึงพวกจุลินทรีย์ค่ะ สามารถซึมผ่านเข้าไปในเปลือกไข่ได้ แล้วไข่ไก่ของเราก็จะเน่าเสียเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เอาน้ำมันพืชนะคะ มาชโลมบนผิวเปลือกไข่โดยรอบเลยค่ะ น้ำมันพืชจะช่วยป้องกันไม่ให้อากาศภายนอกซึมผ่านเข้าไปตามรูพรุนของเปลือกไข่ค่ะ แล้วยังช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำจากภายใน ทำให้ไข่นั้นสดใหม่อยู่เสมอเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็แค่ทาน้ำมันพืชลงบนฝ่ามือค่ะ แล้วก็เอาไข่ไก่มาคลึงให้ทั่วฝ่ามือค่ะ เพื่อให้น้ำมันนั้นชโลมรอบเปลือกไข่ทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำไข่เนี้ยเก็บไว้ในถุงพลาสติกที่มีกระดาษรองนะคะ จากนั้นก็ผูกถุงพลาสติกให้แน่นและเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ เราจะสามารถเก็บไข่ไก่ไว้ในตู้เย็นได้ถึง 6 เดือนทีเดียวค่ะ โดยที่ไข่นั้นไม่เน่าเสียเลยค่ะ คราวนี้ค่ะ มาดูจำนวนที่ควรซื้อไข่ตุนเอาไว้ในบ้านค่ะ วิธีการคำนวณง่ายๆของแต่ละบ้านนะคะ ให้ยึดหลักว่าเราเคยซื้อไข่อยู่เท่าไหร่ ให้ซื้อเพิ่มขึ้นอีก1เท่าตัวค่ะ เช่น เราเคยซื้อไข่อยู่ครั้งละ1แผง 1แผงเท่ากับ30ฟองอย่างนี้นะคะ ก็ให้ซื้อ2แผง หลายคนอาจจะมองว่า อุ้ยซื้อ2แผงนี้ไม่เรียกว่าตุนนะ ใช่ค่ะ ความสำคัญของการตุนไข่ไม่ได้อยู่ที่จำนวนค่ะ แต่อยู่ที่การจัดการต่างหากค่ะ คราวนี้มาถึงคำแนะนำในการจัดการไข่ไก่ทั้ง2แผงค่ะ เมื่อซื้อไข่ไก่ทั้ง2แผงกลับมาถึงบ้านนะคะ ให้คุณผู้ชมเอาไข่ไก่ทั้ง2แผงนั้นทาน้ำมันโดยรอบค่ะ อย่าล้างนะคะ เสร็จแล้วนะก็แยกไข่แต่ละแผงใส่ถุงนะคะ 1ถุงเอาใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ช่องแช่ผักธรรมดานะคะ อีก1ถุงค่ะ วางไว้ด้านนอกไว้สำหรับใช้ในครัวของเราค่ะ ทีนี้วิธีการจัดการของแอ้ก็คือ เมื่อไข่ไก่แผงที่1หมด สมมุติว่าเราใช้ไปเนี่ย30 ใบเนี่ยค่ะ อาจจะหมดภายใน 20 วันก็ได้ สมมตินะคะ สมมติ 20 วันกินไข่ไป 30 ใบ แล้วแต่ปริมาณสมาชิกในครอบครัวนะคะ พอกินหมดปุ๊บ แผงที่1อยู่ด้านนอกหมด ให้ซื้อไข่ไก่เพิ่มทันทีอีก1แผงค่ะ แล้วนำไข่ไก่แผงที่2ที่ทาน้ำมันในตู้เย็นนั้นออกมาใช้ค่ะ ส่วนแผงใหม่ที่ซื้อมาค่ะ ก็เอาชโลมน้ำมันและเก็บเข้าไปแทนที่ เราก็จะได้ไข่ไก่ที่มีคุณภาพเก็บไว้ในตู้เย็นตลอดระยะเวลาที่เราต้องกักตัวเองอยู่ในบ้านค่ะ แม่ขอแนะนำนะคะว่าการตุนไข่ไก่นั้นไม่ควรตุนมากจนเกินไป เนื่องจากว่าไข่ไก่ที่ถูกเก็บไว้เป็นเวลานานค่ะ แม้ว่าจะไม่เสียนะคะ แต่ว่าคุณค่าทางอาหารของเขาก็ลดลง ดังนั้นนะคะ ไม่มีความจำเป็นต้องตุนไข่ไก่มากมายค่ะ แค่เรามีการจัดการให้ดีพอ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวไทย แล้วก็เพื่อนๆชาวโลกด้วย ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิด-19 นี้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รับรองว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ